สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้มาคิดออกแบบครับผม หาวิธีออกแบบ <laughs> ดูว่ามันจะฉลาดไหมเนี่ย ออกแบบว่าจะวางต้นไม้อะไรไว้ยังไงครับ <laughs> อ่ะขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ อ่ะ อืม โอ้ย ยากๆอย่างนี้ยังไงก็ได้ครับผมขอให้บอก ยากยังไงก็ทำได้หมด อ่ะ โอ้โอ้โอ้ อ่ะ เรื่องกินขอให้บอกครับ ยากขนาดไหนผมก็ทำได้ครับ <laughs> อย่าพูดเนี่ย อืม อ่ะ เริ่มเริ่มมุดขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมุดขึ้นมา <laughs> หมดแล้ว อ่ะนั่งดีๆดิ อืม มาเรามาช่วยกันคิดก่อน จะวางต้นอะไรไว้ไหนดี ก็กะว่าจะวางบอนไซไว้อย่างนี้ครับ สามสี่ต้นและตรงนี้ก็จะจัดเป็น เรียกว่าอะไรเดี๋ยวมุมนี้ก็จะเป็นไม้ใบ แล้วแล้วมุมนู้นน่ะ ยังไม่แน่ใจ เอาต้นไม้ใหญ่ไหมอ้วน ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย อ้วนจะเอาต้นอะไรไว้ครับ ต้นที่อ้วน ต้นที่อ้วนไม่กัด <laughs> เอา <laughs> ไอ้อ้วน อืม โอ้ยน้ำลาย <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็เดี๋ยว จัดกันเพียงเท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้นไม้มันลงเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ